สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Night Shift at Chuck E. Cheese นะครับผม Chuck E. Cheese เนี่ยคือเหมือนกับร้านค้าที่เป็นแบบจัดปาร์ตี้วันเกิดให้กับเด็กๆนะครับว้ายหน้ากูเป็นอะไรเนี่ย
ใครไม่กด subscribe ผมทนเลียนเอา กันอยากโดนผมใช่ไหม
อันนี้คือตัวเรานะครับผมกำลังขี่รถไปที่ไหนสักที่หนึ่งน่าจะไปที่ร้านค้า ร้าน Chuck E. Cheese นี่แหละ นี่ถึงแล้วอู้ภาพทำมาได้ดีเลยนะเนี่ย footage เนี่ยเหมือนจริงมากเลย นี่วันที่เจ็ดเดือนห้าปีสองพันหกใช่ไหมหรือวันที่ห้าเดือนเจ็ดช่างมัน เราไม่ต้องการที่จะรู้แล้ว Find your office นะครับ ไปที่ออฟฟิศของคุณแล้วทำไมเมาส์มันช้าจังเลยเนี่ยเราต้องไปที่ออฟฟิศของเรานะครับ ซึ่งออฟฟิศของผมอยู่ตรงไหนใครรู้บ้างบอกผมทีนะ ผมว่าเมาส์มันช้าเกินไปนะผมขอปรับเมาส์แป๊บหนึ่งนะหนึ่งเลยโคตรไวมาสัก ศูนย์จุดห้า ได้ไหมอ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคครับผม โอเค โอ้เฮ้ยใครใครวิ่งอุ้ยตรงนั้นมีคน มีคนเปิดไฟอยู่ สวัสดีครับผม สนใจจะมาทำงานกับผมไหมตอนนี้ ที่ใครแม่งวิ่งวะ แล้วออฟฟิศผมอยู่ไหนเนี่ย หลังเคาน์เตอร์เนี่ยต้องมีห้อง นี่ อ่า เข้าได้ อันนี้เข้าได้ไหมเนี่ย ผมนั่งไม่ได้อ่ะ มัน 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 มันมันเข้าไม่ได้เหรอตัวตุ๊กตุนมันขยับได้หรือเปล่านะ น่าจะขยับได้แหละนะมันเป็นอ๋อไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยแปลกๆ อันนี้แปลกแปลกแปลกๆ มันเดินตามแล้วเนี่ย ห้อง ห้องผมอยู่ไหนอะห้องนี้ออฟฟิศใช่ไหม นี่ปิดประตู เออ ปิดไปก่อน เดี๋ยวมีคนโทรมา มีคนโทรมา สวัสดีเขาจะโทรหาคุณคืนนี้ เขากำลังซ่อนกุญแจจากพวกเราอยู่ มองไปที่รอบๆเพื่อหากุญแจ เขาบอกเราหากุญแจ อุ้ยตัวนี้ขยับได้ไหมเนี่ย ผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะมันไม่มีซับอะแล้วเราต้องหากุญแจใช่ไหมอุ้ย มันมาแล้ว โอ้ มาจริง มาจริง เราไปตามหากุญแจกันดีกว่าครับ อันนี้ทางออกทางหนีไฟ อันนี้ต้องมีโค้ดใช่ไหม ผมไม่มีอะเซ่
Nope.
ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้สักห้องเลยดีกว่า อ่ากด C มันนั่งได้นี่นาอึ๊บโผล่ไหนมาโผล่ตรงนี้ เอาที่เดิมเลยกูออกมามันง่ายกว่าไหมเนี่ยอุ้ย อุ้ย มันเปลี่ยนตัวด้วยอ่ะอุ้ยประตูล็อกอยู่ ประตูล็อก ประตูล็อกอยู่ อ่าเข้าไปก่อนอ่าแสดงว่าท่อตรงนั้นผมต้องเข้าได้แล้ว ผมจะไปท่อข้างหลังนั้นห้องนี้มันเข้าได้ไหมอ่ะอ่าเข้าได้เข้าได้ มีท่อด้วย เข้าท่อแล้วกัน มีมีแยกซ้ายขวาเราไปซ้ายก่อนแล้วกันนะ ไม่ใช่ไปโผล่ท่อนะนะโอ้เออน่าจะไม่ทำอะไรแล้วใช่ไหม <laughs> อุ้ยแล้วทำไมตะกี้ อันนี้โผล่ไหนอ่ะอ่าอันนี้มาโผล่ท่อนี้ โอเคโอเคจำได้แล้วจำได้แล้วอ่ะตรงนี้มีทางแยก อุ้ยมันจะเป็นห้องน้ำมันน่าจะอยู่หน้าห้องน้ำประตูที่เปิดไม่ได้สักอัน มันอยู่หน้าห้องน้ำนี่เองอ่ะ ผมเปิด อุ้ยมันมีสองตัวด้วย แต่เอ๋ มาแล้ว ปิดก่อน อย่านะโอเคผมไปทางนี้แล้วกันนะตรงนี้โผล่ไหนเนี่ย นี่ก็ห้องน้ำเหมือนกันเอ้าแล้วมันมีกุญแจมาซ่อนอยู่ในกล่องพิซซ่าได้อย่างไรใครเอามาซ่อนไว้เนี่ยเป็นกุญแจ ข้างหลังนะ backstage key เหรอ อ้า คือตอนแรกมึงเดินช้าๆไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมึงพุ่งมาได้ล่ะเฮ้ย มึงโกงกูแล้วดิ ไอ้หุ่นบ้าดิ ตอนแรกยังเดินเนิบๆอยู่เลยนะเนี่ยโอเคแต่เราได้ backstage อย่า เมื่อกี้ทำอะไรไว้อุ้ยมันเดินปวดเปี้ยเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยเขียนไปแล้ว ผม อ่ะ อ่ะ ว่า backstage key ผมว่ามันน่าจะเป็นประตูที่มันล็อกอยู่นะ ที่อยู่ข้างๆห้องน้ำ เราจะไปตรงนั้นกันนะ ใช่แน่ๆไหนๆๆใช่ไหม
Nope.
โอ้ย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  อุ้ยไอตัวนี้มันโคตรไวเลยอะ อ้าว อย่าดัก อย่าดัก อย่าดักมาดักเลยนะประตูไปที่อื่นไปยังวะ ไม่ยอมไปด้วยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ ว้า แม่งมีทั้งหมามีทั้งนกมีทั้งอะไรกระตงกระต่ายเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ประตูนี้แน่เลยอ่ะ เพราะว่าผมลองเปิดแล้วมันเปิดไม่ได้อะดิมันต้องเป็นประตูไหนสักอันที่เป็นล็อกอยู่นะตรงนี้หรือเปล่าผมจำได้มีประตูตรงนี้อันหนึ่งที่มันล็อกกุญแจแดงอยู่ นี่นี่ตรงซ้ายนี่อ่านี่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  ถูกต้อง ถูกก็แย่แล้วอ่าได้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 ปิดก่อน โอเคมีอะไรไหมนี่มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่ามีทางขึ้นไปผมขึ้นยังไงเนี่ยต้องมีอะไรสักอย่างสิในนี้ไม่งั้นมันจะให้เราเข้ามาทำไมมีไหมนี่ ฮะกุญจงกุญแจอะไรก็ได้ผมต้องการนะ เสียคุณแม่งเดินปวดเปี้ยเต็มไปหมดเลยข้างนอกเนี่ยนี่ไงกุญแจ closest key โอ้โหแล้วดู แล้วดูมันรออยู่หน้าประตู ไปที่อื่นนี่เข้าได้ไหมอ่ะโดดไม่ได้นะผมว่ามันจะเข้าไม่ได้นี่แหละ ผมต้องรอไอ้ตัวข้างหน้ามันออกไปก่อน นี่ เดินอยู่นี่เตะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อุ้ยมาแล้วมันเข้าได้ไม่ได้ประตูอ่ะ มันเข้าไม่ได้ประตูใหญ่เกินไป <laughs> อย่า จะดักทำไมไม่มีคนอยู่แล้วดิมองไม่เห็นว่ากลับไม่มีคนอยู่ก็ใช่ไหมไปแล้วมันไปแล้ว ใช่ไหมซ้ายขวาอ้า อย่าดักเราสิ บอกให้ไปที่อื่นมันไม่มีคนอยู่ร้านตรงนี้เนี่ยทำไมแต่กันไปไม่ได้ถ้าไปได้นี่ผมน่าจะรอดแล้วนะ อุ้ย อุ้ยตรงนี้มันปิดอยู่โอเคผมเข้าห้องออฟฟิศประตูนี้คือประตูไหนวะ closest เนี่ยไม่คุ้นเลยนะ มีประตูนี้อยู่ในเกมด้วยเหรอวะอันนี้เหรออันนี้ล็อกอยู่อ่ะไม่ใช่งั้นน่าจะเป็นตรงห้องน้ำนั่นแหละอันนี้เนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้อ่ะน่าจะตรงห้องน้ำนั่นแหละครับอุ้ย อยู่ตรงนี้เลยอย่านะ
Hello.
โอ้ย ไม่ต้องมาแอบบอกเลยนะเอ๊บเอ๊บโอเคไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วนี่ไง ใช่แน่ โอเคหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดรหัสผ่านแน่เลยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยรหัสผ่านประตูนั้นที่มีรหัสล็อกอยู่หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดนี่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 หนึ่ง เก้าเจ็ดเจ็ด เรียบร้อยเข้าได้ โอ้ย ไม่ทำอะไรเราใช่ไหมนายเนี่ย Part and Service ห้องนี้ ใกล้ๆกันเลย ฝุ่นมันเยอะเหลือเกิน ถามว่ากลัวไหม โคตรกลัว กลัวมันจะทำอะไรผมนี่แหละ ในนี้มีอะไรอ่ะ Should be something here มันต้องมีอะไรอยู่ที่นี่ นี่ไงกุญแจ Behind you Be you you อะไร ไม่มีหรอก อย่ามาหลอกกัน Manager Key Office Key นี่หรือเปล่า โอเคอุ๊ย คุณครับ Manager มีกุญแจไปที่ประตูทางออกฉุกเฉิน ปล่อยฉันไว้ที่นี่มาทำขาฉันหักแล้วไม่ได้รถไฟด้วยกันสิไหนอะกุญแจอะ ผมพาคุณไปด้วยไม่ได้หรอไหนอะกุญแจผมไม่รู้ว่าถ้าผมเปิดไปแล้วผมจะเจออะไรหรือเปล่า อือ โอ้โห มีหนูรัตาทุยรัตาทุยรัตาทุยมาแล้วเก็บกุญแจเก็บกุญแจได้แล้วอ้าอย่าวิ่งเก็บกุญแจกัน วิ่งไหวอะไรเนี่ยปิด ปิดไม่ต้องตามมานะโอเคเราปิดข้างหมดแล้วทางออกอยู่ข้างหน้านี่ครับทุกคนไปแล้วนะ Fire Exit ไปเร็ว เปิดออกมาแล้ว โอเค เราวิ่งออกมาครับทุกคน วิ่งออกมาจากร้านและข้างหลังคือไฟไหม้ร้านเลยครับ มีใครเผาร้านเราเหรอ วิ่งออกมาแล้ว วิ่งไปไกลที่สุดเราต้องเรียกคนมาช่วยไหม เพราะว่าโอ้โห ไหม้ทั้งร้านเลยครับ เรียกคนมาช่วยไหม เจ้านายเรายังอยู่ในนั้นอยู่เลยนะ The End ตอนจบสรุปเขาเอาคนมาช่วยไหมเนี่ย โอเคครับผมเหมือนกับว่าเจ้านายเราก็ไม่น่าจะรอดแล้วนะไฟไหม้ร้ายขนาดนี้นะครับ ก็เกมมันยังเป็น Early Access อยู่นะ ผมว่ามันก็น่าจะยังมีบั๊กมีอะไรอยู่ ประปรายนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกอีกเกมนึงเลยนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยกด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย